โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ นำเสนอ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของว่าที่ร้อยตรีทวีชัยประศรี นำเสนอเรื่อง การพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้วิชาภูมิศาสตร์ โดยใช้โมเดลลูกโลกเป็นฐาน ใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือหรือ Cooperative Learning ความเป็นมา การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือหรือ Cooperative Learning เป็นวิธีการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะด้านการคิด การสืบเสาะค้นหา การคิดแก้ปัญหา รวมทั้งการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การทำงานเป็นทีม เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกัน โดยในกลุ่มประกอบด้วยสมาชิกที่มีความสามารถแตกต่างกัน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน และมีความรับผิดชอบร่วมกัน รวมทั้งในส่วนตนและส่วนรวม เพื่อให้ตนเองและสมาชิกทุกคนในกลุ่มประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ สามารถจัดได้อย่างหลากหลาย แต่ทุกแบบมีลักษณะร่วมกัน คือแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ประมาณ สี่ถึงห้า คน โดยสมาชิกทุกคนช่วยเหลือกัน มีการฝึกฝนการทำงานกลุ่ม กระบวนการเป็นกลุ่ม และการประเมินผลรายบุคคล ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ปริ้นภาพโมเดลออกเป็นสองชุด และแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน สอง ครูอธิบายให้ความรู้เกี่ยวกับทวีปต่างๆในโลก ให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มศึกษารูปทรงสัณฐานของลูกโลกจำลอง สาม แต่ละกลุ่มแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันทำตามความถนัดของแต่ละคน เช่น บางคนมีความสามารถด้านการระบายสีที่มีความสวยงาม สี่ แต่ละกลุ่มตัดโมเดลออกเป็นส่วนๆ แล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกันให้เป็นลูกโลกจำลองที่สมบูรณ์และถูกต้องที่สุด
นะครับในการทำนะซึ่งก็ไม่ยากนะครับนะก่อนอื่นถามนักเรียนก่อนว่าโลกของเรามีกี่ทวีปครับ
อเลเลของเอา สีส้ม เออ
มีเจ็ดทวีป
เจ็ดทวีปอ่าตอบได้เก่งมากมีทวีปอะไรบ้าง
ทวีปเอเชีย
เอเชีย
จากแถบเล็กยุโรป
ยุโรปแอฟริกา
อเมริกาใต้อเมริกาเหนือ
แอฟริกา สี่ทวีป
แอฟอะไรวะ
แอนตาร์กติกา
แอนตาร์กติกา
เอดิโก้มา
อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้
แล้วก็ทวีปสุดท้าย
แล้วก็ ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะครับ เรารับทราบแล้วว่าเรารู้แล้วว่ามีทวีปอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมา ต่อ
ขยะ
นะครับโมเดลตัวนี้ เข้าด้วยกันให้เป็นลูกโลกที่สมบูรณ์นะครับในกิจกรรมนี้
เก็บไว้นะ
นะกิจกรรมนี้มีคะแนนให้นะครับสิบคะแนนนะครับเป็นกิจกรรมกลุ่ม นะ ให้พวกเราทำช่วยกันนะครับแบ่งหน้าที่กันทำนะมันจะสิบใบ
ทำยังไงวะ
นะครับ
นี่บอก
อันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง
ตัดแล้ว
นะ ตัวอย่างที่ กลุ่มหนึ่งเขาทำมาแล้วนะครับนะ พวกเราทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำได้เนาะโอเคนะครับลงมือทำ
ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือหรือ Cooperative Learning สามารถช่วยพัฒนาความเชื่อมั่นของนักเรียน และยังช่วยในการพัฒนาความคิดของนักเรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในวิชาภูมิศาสตร์ สอง ช่วยส่งเสริมบรรยากาศในการเรียน ส่งเสริมทักษะการทำงานร่วมกัน ทำให้นักเรียนมีวิสัยทัศน์หรือมุมมองกว้างขึ้น รวมทั้งการปรับตัวในสังคมที่ดีขึ้น